ครับ สวัสดีครับ อยู่ที่จุดกั้นครับ ถนน กิโลเมตรรถไฟห้าร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ถนนนี้หกเลนนะครับ ถนนมิตรภาพ ด้านหน้าก็เป็นอดีตสถานีรถไฟหนองตูมนะครับ ตอนนี้ยกเลิกไปนานแล้วครับ ตรงที่รถไฟกำลัง เคลื่อนถึงพอดีนะครับ ถนนนี้ถนนใหญ่มากนะครับ ก็หวังว่า อนาคตทางคู่มานะครับ ก็น่าจะมี ทางยกระดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟยกระดับ หรือทางรถยนต์ยกระดับนะครับ มันมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นถนนมิตรภาพก็คืออยู่ตรงหนองคายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็มีการก่อสร้างทางเลี่ยงเมืองแล้วก็ทางยกระดับแล้วนะครับ ตอนนี้ที่หนองคายก็จะเหลือ เอ่อจุดนี้ครับ จุดเดียวนะครับ ที่ยังยังเป็น ทางตัดรถไฟเสมอระดับถนนนะครับ ถนนมิตรภาพ ด้าน มองไปทางด้านทิศใต้นะครับ ก็จะเป็นสถานีรถไฟอุดรธานีนะครับ ด้านด้านนี้ก็จะไปหนองคายครับ แต่เดินเริ่มสร้างนะครับ จากอุดรไป หนองคายนะครับ มันจะมีสถานีรถไฟหนองตูมนะครับ อยู่ประมาณ จุดเนี้ยครับ ตรงที่เป็น เลยป้ายตัววอแหวนไปนะครับ ที่เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆครับ ก็ยังมี ซากของชานชาลาอยู่นะครับ ผมเคยไปสำรวจอยู่นะครับ เลย สถานีรถไฟหนองตูมไปก็จะเป็นสถานีรถไฟบ้านขาวนะครับ บ้านขาวแล้วก็ เอ่อเป็น น่าจะเป็นสถานีรถไฟ แต่ก่อนน่าจะเป็นที่หยุดรถน้ำสวยนะครับ แล้วก็เป็นสถานีรถไฟนาไหม หนองสองห้องแล้วก็หนองคายนะครับ เออโทษทีครับ หนองสองห้องแล้วก็นาทานะครับ สมัยเริ่มสร้างนะครับ ก่อนที่จะมีการสร้างสถานีต่อไปจนถึงหนองคายก็เปลี่ยนสถานีหนองคายเดิมเป็นชื่อสถานีรถไฟนาทาแทนนะครับ ส่วนสถานีนาไหมครับ ก็เปลี่ยนชื่อเป็นสถานีรถไฟหนองบัวเงินครับ ส่วนที่หยุดรถน้ำสวยน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็น สถานีรถไฟนาผู้นะครับผู้ผู้สะกดด้วยพอสำเภานะครับณตอนนั้นนะครับแล้วก็ ยกเลิกนะครับสถานีทั้งหมดไปนะครับก่อนที่จะ มา สร้างสถานีรถไฟนาผู้นะครับอีกทีหนึ่งนะครับโดยใช้ชื่อว่าพอพานนะครับ วันนี้ก็ มา ถ่ายรถไฟให้ดูกันนะครับสวัสดีครับ